รถครอบครัวนะคะ ราคาสุดคุ้มค่ะ ขับขี่คล่องตัวขึ้นลงก็สะดวกสบาย ต้องคันนี้เลยกับ Toyota Innova Crysta 2.8 V รถปี 2019 ค่ะ มาพร้อมกับสีขาวและเป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ปกติเนี่ยเปิดตัวมาอยู่ที่ 1,432,000 บาทนะคะ ใครสนใจ บอกเลยว่าวันนี้ราคาสุดพิเศษอย่างแน่นอนค่ะ ชมด้านหน้ากับตัว 2.8V จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daylight LED และไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้อที่ได้เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วค่ะ ยางเนี่ยยังใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆเลย โดยที่ยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับตัว V นะ กระจกมองข้างและที่จับประตูก็จะเป็นตัวโครเมียมอีกด้วยนั่นเองค่ะ และนี่คือรอบๆกับชมด้านหน้าเดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเข้ามาสัมผัสกับด้านในตัวรถค่ะ ก็จะเป็นโทนสีดำนะ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะคะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำฝั่งทางด้านคนขับได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านะคะตัวนี้เป็น push start ด้วย แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยโอ้โหใหม่มาก ไม่มีริ้วรอยกันเลยทีเดียว ได้เป็นตัว multifunction นะคะมีตัว cruise control มาให้ด้วยมีเครื่องเล่นมีเดีย หน้าจอ touch screen มีแผนที่ให้ค่ะ ไปที่ไหนนี่เครื่องนำทางนะคะ แล้วก็แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ มีโหมดการขับขี่เกียร์ออโต้ ด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่าง แล้วก็ไฟ ambient light นะคะ เป็นไฟที่แบบสร้างบรรยากาศปรับความเข้มความสว่างได้นั่นเอง นี่คือโซนด้านหน้า แต่ว่าอย่างที่บอกตัวนี้ก็จะเป็นรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปชมกับพื้นที่ด้านหลังกันต่อเลยค่ะและนี่คือโซนด้านหลังนะคะสำหรับตัว V กับตัว G ก็จะมีความแตกต่างนะเธอ ถ้าตัว G เบาะมันจะติดกันใช่ไหมเผื่อใครอยากแบบนั่งยาวๆตีตัวนอนหรือว่านั่งแบบ ติดกันมีความอบอุ่นแนะนำเป็นตัว G นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะมีเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเน้นความนั่งแบบมีความเป็นส่วนตัวแนะนำเป็นตัว V แบบนี้เลยค่ะ เพราะเบาะของเขาจะมีการแยกส่วนแล้วตรงกลางก็สามารถเดินเชื่อมต่อไปข้างหลังได้ หรือมีเด็กน้อยเนี่ยบางทีนั่งนานๆนั่งรอนานๆเขาจะเบื่อก็สามารถเดินเชื่อมต่อไปมาได้นะคะตอนนี้นะคะตรงกลางนี่มีเป็นที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังเบาะคู่หน้าเนี่ยเขาก็จะมีนี่เป็นที่วางของรับน้ำหนักได้ 10 กิโลกรัมนะคะตัวนี้ วางโน้ตบุ๊ก ทานข้าววางสมาร์ทโฟนต่างๆได้นะคะสำหรับด้านบนนะคะก็จะมีไฟ ambient light แล้วก็มีตัวแอร์แยกซ้ายขวาแถวที่2แถวที่3นะคะมีไฟส่องสว่างให้ด้านซ้ายขวาตรงกลางให้ด้วยนะคะก็ถือได้ว่าให้มาครบเลยทีเดียวนะคะแถวหลังสุดก็เป็นที่นั่งหรือว่ากรณีที่ว่าถ้าไม่มีคนนั่งพับเบาะแยกได้ซ้ายขวา เป็นพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆได้นั่นเองค่ะ และเจ้าคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกด้วยนะคะขึ้นลงก็สะดวกสบายนะเห็นไหมเพราะว่าการขึ้นลงเขาลักษณะเหมือนการขึ้นลงรถเก๋งเลยนะคะไม่สูงเกินไป และรูปทรงก็ไม่เถอะทะเกินไป ขับขี่สะดวกสบายทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้บอกแล้วเปิดตัวมา 1,400,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ใครสนใจไปฟังราคากันเลยค่ะ และเจ้าคันนี้นะคะบอกไปแล้วเปิดตัวมากันแบบ1,400,000 กว่ากันเลยทีเดียว แต่วันนี้ค่ะโตโต้คาร์ของเราจัดให้ในราคา 659,000 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลือกกันผ่อนแบบสบายสบายได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ นอกจากนี้มีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ครอบคลุม 247 รายการเนี่ย นานสูงสุดถึง 4 ปีเลยนะคะ ใครสนใจโทรมาเลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ แล้วก็มาพิสูจน์ด้วยตาคุณเองได้ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา เปิดให้บริการทุกวันค่ะ คุณลองมาสัมผัสตัวรถจริงแบบนี้ ลองมานั่งนะคะ ลองมาขับดูก่อนได้ และที่สำคัญเรายังมีรถให้คุณได้เลือกอีกหลากหลายรุ่น โดยเฉพาะเจ้า Innova นี่ก็จะมีทั้งตัว 2.8G 2.8V 2.8 Crysta 2.8 Premium กับโฉมใหม่ด้วยนะคะ ดังนั้นสามารถมาเลือกชมได้เลย และมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกคันของเราคัดสภาพมาอย่างดี และมาพร้อมกับราคาสุดคุ้มอย่างแน่นอนนะคะ อย่างเจ้าคันนี้กรณีที่ว่าจัดเต็มตัวรถก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ